ข่าวดีมาก อนุมัติจ่ายเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยเพิ่มเป็น หก เดือน รวมทั้งสิ้นเนี่ยท่านจะได้รับเงินทั้งสิ้น สามหมื่น บาทกันไปเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน และข่าวสารสาระความรู้ดีๆ สวัสดิการต่างๆมากมาย และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ วันนี้ล่าสุดนะครับ เมื่อบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะครับ ทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติจ่ายเงินเพิ่ม เงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็น หก เดือน รวมทั้งสิ้นจะได้รับรวม สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้กันได้เลยนะครับ ข่าวสารนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาให้กับนายเอกนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เมื่อวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้เองนะครับตอนเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ ท่านอุตมะนะครับ เสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงในการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่าสำหรับมาตรการการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า คนละ ห้าพัน นั้นเป็นระยะเวลา สาม เดือน ระหว่างเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนมิถุนายนนั้น ล่าสุด นายเอกยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับ โอ้โห ได้มากมายจริงๆครับ คณะรัฐมนตรีมีมติขยายการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบคนละ ห้าพัน บาท รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนเนี่ยนะครับ เพิ่ม การจ่ายให้ คนละ ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนกันไปเต็มๆเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้โห เฮสิครับ อย่างนี้ไม่เฮได้อย่างไรครับ ระยะเวลามากมาย ระยะเวลายาวนานกันจริงๆ เงินรวมทั้งสิ้นเนี่ย สามหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะช่วยเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม กันไปเลยทีเดียวนะครับ แต่แต่แต่มีแต่นะครับ ก็จะได้แค่เฉพาะ เก้า ล้านคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ที่มาลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยนะครับ สูงนะครับถึง ยี่สิบสี่ ล้านคน แต่ก็จะต้องตัดออกเหลือแค่ เก้า ล้านคนเท่านั้นนะครับ อ่า ตรงนี้ให้ เก้า ล้านคนเท่านั้นที่จะได้รับ สามหมื่น บาทตรงนี้นะครับ โดยมาตรการนี้ก็เพื่อดูแลนะครับ กลุ่มอาชีพอิสระนะครับ ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ไม่ทิ้งกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นที่ไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับ ทางคณะรัฐมนตรีได้สั่งให้ทุกกระทรวงได้เร่งพิจารณาหามาตรการช่วยเหลือให้มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้นายอุตมะยังได้ชี้แจงในเรื่องของพรก.เงินกู้ทั้งสามฉบับที่ผ่านคณะรัฐมนตรีมาแล้วนะครับ ทางท่านอุตมะนะครับก็ได้เปิดเผยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับว่าเนี่ยนะครับเรื่องการอนุมัติเงินเยียวยาโควิด หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเนี่ยนะครับก็เป็นการกู้เงินนะครับมาจ่ายเพิ่มให้กับผู้ที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยเป็นระยะเวลา หก เดือนนะครับ ตรงนี้ท่านอุตมะก็ได้แถลงออกมานะครับ ว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติพระราชกำหนดนะครับ สองฉบับ โดยงบประมาณทั้งหมดเนี่ยที่จะใช้เยียวยาก็มีทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ โดยจะแบ่งเป็นนะครับ เป็นพรก.กู้เงินเพื่อเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ หนึ่งล้านล้านบาท และพรก.ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทยออกสินเชื่อดูแลผู้ประกอบการรายเล็ก ห้าแสนล้านบาทนะครับ และดูแลภาคการเงินอีก สี่แสนล้านบาทนะครับ ตรงนี้พรก.การกู้เงินเพื่อเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจ หนึ่งล้านล้านบาท โดยนำมาใช้ในแผนด้านสาธารณสุข และงานเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ วัตถุประสงค์ก็คือ หกแสนล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็จะแยกมาเพื่อเยียวยาประชาชน หก เดือน เยียวยาเกษตรกรด้วยนะครับ โอ้โห มีทุกกลุ่มเลยนะครับ ดูแลด้านสาธารณสุข และแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม โดยครอบคลุมโครงการดูแลสนับสนุนเศรษฐกิจในพื้นที่ สี่แสนล้านบาทด้วยนะครับโดยมีการสนับสนุนและสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชนและสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในระดับพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับนายเอกก็เคยเล่าให้ทุกท่านฟังแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องนายเอกอยู่นะครับก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าณขณะนี้ณเวลานี้นะครับเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยนะครับที่ พระเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับผมขอยกมือพนมก้มกราบเลยนะครับ ท่านเนี่ยนะครับได้วางรากฐานนะครับวางแผนของประเทศไทยมาไว้ เป็นทั้งหมดแล้วนะครับ และวางแผนแบบก้าวไกลนะครับวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ยนะครับก้าวไกลเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็คือตอนนี้ณเวลานี้เมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ยนะครับคนเนี่ยไม่สามารถเดินทางออกไปนะครับพบปะกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะต้องอยู่กับบ้านตนเองเนี่ยนะครับทีนี้ในเรื่องของการทำงานหาเงินต่างๆนะครับรัฐบาลจะเน้นเนี่ยนะครับให้กลุ่มแรงงานกลุ่มอาชีพอิสระเนี่ยนะครับให้ไปพัฒนา บ้านของตนเองพัฒนาพื้นที่ของตนเองพัฒนาท้องถิ่นของตนเองนะครับโดยจะมีการเสริมนะครับในการพัฒนาอาชีพฝึกอาชีพให้นะครับและก็จะมีการตั้งชุมชนนะครับอาจจะมีวิสาหกิจชุมชนมีการนำ สิ่งของต่างๆที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ส่งคืนกลับมาขายนะครับให้กับผู้ที่อยู่ในเมืองหรือส่งไปขายเนี่ยนะครับให้กับผู้ที่อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดกันอย่างนี้นะครับตรงนี้เป็นแผนเศรษฐกิจนะครับของรัฐมนตรีต่างๆนะครับของคณะรัฐมนตรีเลยว่าต่อไปนะครับคนจะได้ไม่ต้องเข้ามาแออัดอยู่ในเมืองใหญ่อยู่ในเมืองหลวงอยู่ในกรุงเทพเราเป็นอย่างมากนะครับก็คือให้ ตามบ้านเนี่ยนะครับตามท้องถิ่นของตนเองมีการช่วยเหลือตนเองได้นะครับกลับไปพัฒนาพื้นที่ผืนดินที่เรามีอยู่นะครับ มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยนะครับพัฒนาเป็นในรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกต้นไม้วันละหนึ่งต้นเมื่อผ่านไปยี่สิบปีต้นไม้นั้นมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างนี้นะครับมีการเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกของกินเองปลูกผักกินเองอยู่ภายในพื้นที่ของตนเองและทำให้เป็นเศรษฐกิจนะครับแบบพอเพียงนะครับถ้าเหลือก็สามารถนำมาแจกจ่ายและนำมาจัดจำหน่ายให้กับบุคคลอื่นๆได้เพื่อ สร้างรายได้ให้กับตนเองและพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนายเอกจะมาชี้แจงในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ท่านอุตมะเนี่ยนะครับได้อนุมัติมานะครับและนายกรัฐมนตรีเนี่ยเห็นชอบมานะครับว่า จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยหรือเปล่านะครับแต่ได้ข่าวแว่วมาว่ามีการช่วยเหลือเยียวยาให้ทุกกลุ่มแน่นอนนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการกันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับมีการอนุมัติอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับก็เล็งเห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่นิ่งนอนใจสำหรับในเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องของพ่อพี่แม่ป้าประชาชนชาวไทยทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าที่ติดตามนายเอกอยู่นะครับในทุกช่วงเวลาเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับนายเอกด้วยนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาช่องแล้วก็นำข่าวสารดีๆแบบนี้มาฝากกับทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ อันนี้ไปให้ได้นะครับถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับทุกท่านทุกคนเลยนะครับประชาชนชาวไทยก็ได้ยิ้มหน้าบานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวสารนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ